สวัสดีครับทุกคนและวันนี้ผมมาเล่นเกม LINE Rangers อยู่ที่ ไอ ดี อ่าสายฟรีดวงดี วี สอง เป็นเอ่อเราเดินทางมาถึง part ที่สี่แล้วใช่ไหม ไอ ดี สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ subscribe ของผมก็ สองพันหกร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามก็โอเคในคลิปนี้ผมจะมาปั้น ตัวสามตัวนี้ แต่ผมอาจจะไม่ได้ปั้นทั้งสามนะ ผมจะปั้นแค่อัศวินกับ นักรบช้าง ผมจะขอเกริ่นกันว่าผมได้อัศวินมาได้ยังไง คือ มันอ่าผมปิดคลิปไปแล้วนะ แล้ว มันรีแบบตอนเที่ยงคืนพอดีอ่ะ แล้วผมเข้าเกมมา มันแจกการ์ดแล้วแจกการ์ดประมาณห้าสิบนี่แหละ แล้วผมไปสุ่ม แล้วแม่งออกอัศวินเว้ย กรี๊ดเลยดิ โอ้โหเดือนนี้ได้สามแสงมืดสามตัว แต่ก็ไม่มีกบปั้นทั้งหมดหรอก ปั้นแค่ตัวเดียวนะ ตัวนี้เอากบยัดนะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นทีละตัวกันเลย ก็ขออ่ะนักรบฝึกหัดเป็นตัวแรกนะ ตัวนี้เป็นตัวที่คนไทยออกแบบเลยนะ เท่น่าดูอ่ะ แต่ต้องขึ้นเก้าดาวนะถึงจะเท่ขั้นสุดอ่ะ โอเค อัพไปเลย โอเค ตอนนี้อัพบาวช้างแล้วก็ผมจะอัพบาวอัศวินต่อนะ อ่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่มีเหรอ ไม่ได้อ่ะ มันขาดแค่ตัวนี้ ตัวนี้จุติไม่เกิดด้วยนะ ผมในกิวอะไรผมก็ไปหาแลกมาหมดแล้วแบบยังไม่ครบนะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคเล่นแค่นี้ก่อนละกันนะ ก็ผมจะมาจัดหน้าทีมให้ทุกคนดูว่าผมจะจัดหน้าทีมเป็นแบบไหนนะ ก็โอเค อ่า เอาเป็น คุณกินนะ คุณกิน คุณกินแล้วก็นี่ตัวนี้แล้วก็อ่า ตัวนี้ไม่ใช่ดิ ดาวินชีใช่ไหม ศาสดาดาวินชีนี่ไง โอเค แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อืม ตรงนี้ดีกว่า โอเค ก็หน้าทีมที่ผมจะเล่นก็ประมาณนี้นะ สำหรับทีมนี้ผมเน้นลดแร่ยับเลยอ่ะ ดูดิ แร่สี่ร้อย แร่หกร้อย แล้วก็แร่ห้าร้อยโอ้โหย โอเคสองตัวนี้ก็แบกเยอะหน่อยนะสองตัวนี้ตัวละพันเลย ตัวตัวห้องนี้อ่ะ ไปเล่นในเกมมันก็ประมาณสามร้อยสองร้อยแหละ เออ ก็เพราะว่าช่วงนี้ combo ตัดแร่เพิ่มแร่มาแรงมากนะ ผมเลยต้องได้เล่นทีมแบบนี้ มันจะเปราะหน่อยก็ไม่เป็นไร เราเล่นแบบนี้นะ สำหรับช่องท้ายผมว่าอันนี้เป็นอ่าชิ้นที่ดีมากๆนะก็คืออ่าอะไรนะ เข็มขัดอมตะนะ เป็นชิ้นที่ผมว่าโคตรจะดีอ่ะ ดูดิ มันลดแร่ โอเคนะครับตอนนี้ก็ บาวนักรบฝึกหัดผมก็แม็กแล้วนะครับตอนนี้นี่เป็นร่างอะไรนักรบสายฟ้าโอ้โห โคตรเท่สำหรับกบตอนนี้ผมยังไม่อัดยังไม่อัพอัพนะ ก็คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าตัวมันก็โหดอยู่แล้วทำไมไม่อัพ คือ ผมจะรอก่อน คือ เดือนหน้ามันจะเป็นเดือนที่แสงมืดเก่าจะกลับมา ผมอาจจะได้เบลล็อกหรืออาจจะได้บอสมืดก็ได้ ผมจะไปปั้นตัวพวกนั้นนะ เพราะว่าผมอยากได้ตัว damage นะ ผมไม่อยาก อ่า ไม่ค่อยอยากได้ตัวพลังเท่าไหร่ เพราะว่าผมมีคุณกินแล้วนะตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแนวคิดของผม ก็ อ่าผมว่า ตัวนี้ถามว่าโหดไหมโหดมากแต่แร่มันเยอะ มันไม่เหมาะกับไอดีสายฟรีของผมเท่าไหร่นะเท่าไหร่ถ้าผมเปิดได้เกียร์ อ่ะผมเปิดเกียร์คิดมาเมื่อไหร่เหมาะทันทีนะก็ดองไปก่อนถ้าเดือนหน้าผมเปิดไม่ได้ผมก็ อัพตัวนี้แหละโอเค ก็โอเคตอนนี้กบผมมีเจ็ดตัวใช่ไหมแป๊บแป๊บแป๊บเจ็ดตัวนะ นี่หนึ่งอีกหนึ่งตัว อ่าตกจากตรงนี้นะหนึ่งตัวที่ผมจะเอาก็คือเป็นแปดตัวใช่ไหม นี่ไงแปดตัวโอ้โห ตัวที่เก้าผมจะเอาที่ไอก็ทุกคนสงสัยนะครับนี่ไง ตัวที่เก้าอือ ตัวที่เก้าตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบอ่ารีอะไรแป๊บหนึ่งนะไม่ใช่รีดิผมเดาๆก่อนนะอ่าผมจะหานั้นอีกสองร้อยจากไหนได้ไหม นี่ไง พวงกุญแจบาวไงไม่ใช่พวงกุญแจดิใช้อ่าดอกกุญแจหอคอยนะก็สำหรับใครที่เล่นหอคอยไม่เป็นก็มาดูผมเล่นได้นะคือไอดีนี้เป็นไอดีที่ผมสร้างใหม่ผมจะเล่นแบบอะไรนะเขาเรียก อ่าเล่นแบบอ่าอะไรวะเรียกด่านหนึ่งเออเล่นด่านหนึ่งนะแบบจะไม่เล่นด่านแบบโหดๆหรอกเพราะว่าด่านโหดเล่นไม่ไหวนะโอเคเอาอัศวินมาใส่ทีมสอง มาใส่ทีมแรกนะอัศวินผม อ่าแสง โหเดือนนี้ผมคุ้มอยู่นะเดือนนี้ผมได้ธาตุแสงไปเออมืดธาตุมืดธาตุแสงทั้งสามตัวเลยอ่ะ โอเคแบบนี้นะ คนก็เล่นระดับง่ายนะสำหรับไอดีใครที่ไม่ตึงก็สำหรับไอดีใครที่ตึงก็สามารถเล่นระดับสองเลเวลสองอะไรพวกนี้เลเวลสองมันจะมีลบตัวเลยนะแบบอ่าจบตานึงมันจะถูกลบตัวเราอ่าตัวนึงนะก็ประมาณนั้นนะแบบลบแค่ในอ่า stage นี้นะไม่ใช่ลบหน้าทีนะลบหน้าทีนี้ไม่มีใครเล่นนะโอเคแต่ผมขออนุญาตทำภาพไปให้คนดูเลยกันว่าผมจะเล่นยาวๆไปโอเค let's go โอเคครับตอนนี้ก็ผมได้ทำอ่า อ่าเล่นอะไรนะหอเออไม่ใช่เขาวงกตเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ได้รับอ่าสองร้อยอ่า point มานะสองร้อย point ผมเรียก point อ่ะเออตอนนี้อ่าอะไรนะคะแนนกบตอนนี้พอหรือว่า point นั่นแหละก็มีพันห้าแล้วผมจะมาแลกกบม่วงอีกหนึ่งตัว อ่าไอดีผมจะมีกบม่วงทั้งหมดเก้าตัวนะครับตอนนี้ก็โอเค ผมขอให้ได้โบนัสถ้าได้โบนัสจะเป็นทั้งหมดสิบตัวโอเค อ่าโอเค โบนัสมาโอ้โหโบนัสไม่มาด้วย ตอนนี้ผมจะมาแลก กบ เก้าดาวแล้วก็แลกของทุกอย่างในร้านค้าตรงนี้นะให้ทุกคนดูว่าผมจะแลกอะไรได้บ้างหรือว่า ผมจะแลกยังไงนะโอเคสำหรับอย่างแรกที่ผมจะแลกเลยคือกบเก้าดาวตัวแรกของ ไอ ดี ผมนะครับ โอเค และอย่างต่อไปคือกบม่วงเป็นตัวที่สิบของ ไอ ดี ผมนะครับอือหือแล้วตัวต่อไปคือกบฟ้านะครับอือหือแล้วตัวต่อไปคือกบอะไรนะ กบอ่า กบแดงสองตัวนะอือหือแล้วก็สองร้อย ruby นะโอเคนี่ไงสองร้อย ruby สองร้อย ruby หูยแล้วก็แลกอะไรนะเขาเรียกแลกตั๋วปลุกพลังแล้วก็ ขนนกฟินิกซ์ ขนนกฟินิกซ์แล้วก็ อ่านี่ไงขนนกฟินิกซ์แล้วก็ อืมโหยังของอย่างที่อยากได้อีกเยอะแต่พวงกุญแจไม่รู้นะว่าจะพอหรือเปล่าไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเล่นอ่ะวันนี้วันนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์นะภารกิจโอเคแล้วก็เรียกแลกการ์ดอาสาไว้รอเดือนหน้านะเดือนนี้ไม่เปิดอ่ะได้บอสช้างถือว่าพอเลย โอเคบ่าวช้างไม่ใช่บอสทีโอเคและตอนนี้สิ่งที่ผมจะแลกอันนี้นะคืออะไรทุกคนอาจจะงงคือผมจะแลก สายพลังนะผมอาจจะทำอ่าบอสช้างผมขึ้นเก้าดาวก็ได้เดือนหน้าเพราะว่า ผมอาจจะเปิดไม่ได้ตัวใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้
โอเคครับตอนนี้ก็ของทุกอย่างที่ผมไปแลกมาจะประมาณนี้โอ้โหดู ruby ผมสิครับดูขนนกผมสิครับ ขนนกหนึ่งหมื่น ruby ห้าพันนะโอ้โห ไอดีเริ่มเกิดนะครับตอนนี้ก็สำหรับกบอ่าม่วงตอนนี้มีประมาณสิบเอ็ดตัวเลยเหรอหุ้ยเยอะจัดเลยผมคิดว่ามีสิบนะ โอ้สิบเอ็ดตัวเลยเหรอ ก็ กบอ่าอัลต้าน่าจะประมาณสิบเจ็ดตัวมาซิลเหรอมาซิลผมดูก่อนว่าจะปั้นดีไหมนะโอเค อ่า ตอนนี้ ผมจะขออนุญาต อ่า อะไรนะ ขออนุญาตเล่น พี วี พี ทุกคนดูว่าทีมผมประมาณนี้เล่นลื่นขึ้นขนาดไหนนะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับผมว่าอ่าจะครบไหมตอนนี้กบผมไปแลกมาโอ้โหเหลือหนึ่งตัวแล้วจัดเลย อือหือก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมจะลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงโอเค นี่ไง โอ้ยเสียดายอ่ะรู้สึกเสียดายอ่าอะไรนะแต้มคิวมาก เพชรคิวมากผมรู้สึกเสียดายมากตอนนี้ ตักแสนอะไรนะแสนเจ็ดเลยแล้วโอ้โห โอเคไม่เป็นไร เราเอากบยัดเข้าไปนะแล้วก็ทำอัศวินเป็น hyper แล้วก็มันจะมีความอึดขึ้นนิดหน่อยนะแล้วก็ อ่าน่าจะใช้ skill ได้ลึกมากขึ้นนะ ร่างแรกมันไม่เท่อะเออพูดตรงๆเลย โอเคตอนนี้ ก็ทีมหน้าทีมประมาณนี้นะออกไปให้ดูหน้าทีมก่อนแป๊บนึง โอ้โห หน้าทีมพี่เหรอนี่ครับ ไม่น่าเชื่อไอดีกี่วันจะเกิดขนาดนี้ เขาคนอาจจะท่านเกิดกับผมก็ได้นะผมพูดแอคแค่นั้นแหละสี่สิบห้าวันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนแรกนะ ด่านก็ยังติดอยู่นะตอนนี้ด่านเล่นไม่ผ่านจริงๆนะก็ สำหรับหอคอยเหรอหอคอยในนี้ยังไม่ติดนะตอนนี้น่าจะเล่นไปได้เรื่อยๆแต่ผมเดานะน่าจะมาติดด่านพวกนี้แหละ อ่าโอเคเดี๋ยวขอมันอนุญาตมาเล่นหนาอะไรนะ หอคอยทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งดูดูมาดูมาดูว่าเล่นลื่นขนาดไหนนะเล่นลื่นนี้ไม่ไหว <laughs> เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยนะว่าไม่ติดตอนนี้ติดอ่ะไม่ไหวไม่ไหวแค่เรามาเล่น พี วี พี ทุกคนดูลีกสุดๆไอ้ดีนี้ทองสามดูเขาก็มาตีผมผมก็ตีเขาชนะบ้างแพ้บ้างอ่าไปตามระเบียบนะโอเค ก็ขออนุญาตรีตีทุกคนดูว่าผมเล่นยังไงนะโอเคทีมนี้ไหวไหมไหวแหละโอเค น่าจะไหวลองใส่ดูเพราะเขาใส่เกียร์ไม่ค่อยเป็นนะแถวผมดูนี่แต่อย่าลืมนะไอ้ดีผมเกียร์ฟรีหมดนะ โอ้ยเกียร์ฟรีกับเกียร์ใส่ไม่เป็นนะใส่กันใครจะชนะมาดู โอเคน้ำแข็งแล้วก็รอแป๊บหนึ่งลูกไฟลงนะ นี่นะคือนี่คือสูตรนี่ไงโอ้โหไม่ไหวไหวไหม อ๋อพัดก่อน พัดก่อนได้ปูดนะ มาดิ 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 มาโอ้โหบะซัง บะซังเล่นอย่างสวยอะมาดิโอ้โห บะซังผมโอ้โหโอ้โห แต่ตะกี้โดนอะไรไม่รู้หายหมดเลยนะ มาดิ มาดิ หมอหมอ หมอไม่คือกลัวหมอไม่คือกลัวอยู่แล้ว เกียร์ฟรีกับเกียร์ใส่ไม่เป็นนะสู้กันนะโอ้ย มาดิมาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ยอ๋อผมรู้แล้วบะซังผมโดนอะไรตายโดนบอมมายากลอ่ะอะไรนะ พีซีใช่ไหม พีซีขั้นสองไม่ใช่พีซีดิเขาเรียกอะไรล่ะ อ่า เขาเรียกไม่รู้ดิเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะมันจะเป็นร่างที่เป็นเงาเงาอ่ะแล้วมันจะโจมตีครั้งสุดท้ายอ่ะเออนั่นแหละ
ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วก็ต้นสลับทีนี้ต่อไป ใส่ไปไปโอ้โหดูเขาอยากตัวนี้นะไอ้ตัวนี้นะไอ้นี่ไอ้ชิวนะชิวดูดิเอาทำตีเลยเย้อันนี้น้อยหรือว่าชิวแบบยากเลยนะเลยเล่นไม่ออกอะไรแต่ว่าจะง่ายนะดูดิดูดิว่าจะดีบ้าดิว่าจะว่าอะไรมาดิคือมันไม่รู้โอ้โหจะทำได้นะผมยี่สิบโอเคไม่นะก็ดีลื่นลื่นนะโอเคลื่นลื่นลื่นนะลื่นลื่นนะโอเคก็ตอนนี้ก็อันนี้กลับมานะกลับมาผมพูดที่แล้วนะกลับมาหมุนสำหรับใครที่ไม่เป็นก็ผมสอนนะก็โอเคอ่าขอเล่นอีกนึงถ้าเล่นมาสำหรับว่าเล่นแบบไหนยังไงต่อนะสำหรับผมดีนะก็ผม
ผมจะค่อยรอดันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ละกันนะแบบ ศุกร์เสาร์เออวันศุกร์กับวันเสาร์นะเพราะว่าไอดีมันจะแบบเล่นได้ขึ้นเยอะไงเพราะเล่นช่วงวันนี้แบบเขาเพิ่งรีลงมามันตึงอ่ะตอนนี้ อ่าเขาเพิ่งรีลีกมาวันสองวันเองนะนี่ โอเค ผมจะมาให้คนดูว่ามันเล่นยังไงทำไมนะโอเค โอเค ตอนนี้ ผม อ่า อะไรนะ ตอนนี้จะมาสอนเล่นนะ ตอนนี้ ก็โอเค ผมจะมาสอนทุกคนเล่นก็คือตรงนี้เคลียร์ stage หลักสามครั้งนะ ทุกคนก็เคลียร์แบบด่านต้นๆเลยก็ได้นะ ต้นๆเลยก็ได้ประมาณด่านอ่าหนึ่งร้อยสองร้อยพวกนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปขออนุญาตเคลียร์ให้คนดูเลยละกันนะ โอเค ตอนนี้ก็เคลียร์ตรงนี้เสร็จนะทุกคนให้มาเคลียร์ stage จุตินะ stage จุติสำหรับอ่าผมแนะนำก็คือตีเป็นธาตุไม้นะเพราะว่าธาตุไม้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอ่าตัวจุติที่ง่ายที่สุดแล้วแหละโอเค ตีไปปะผมจะได้อะไร ดีสุดผมว่าน่าจะเป็นอ่าอะไรนะกบอ่าอัลต้านะแล้วก็ลองมาน่าจะเป็นการ์ดนะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าอะไรดีสุดสำหรับเขานะโอเค ตอนนี้ โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้ล่างฟ้าโอ้ยเสียดายอยู่นิดนึงนะไม่ได้ล่างฟ้า โอเค โอ้โห อยากเกลือ โอเค คนก็สำหรับคลิปนี้ ผมเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปหน้าผมจะอาจจะอัพบ่าวมืดหรือว่าไม่อัพก็เป็นไปได้โอเคไปก่อนนะครับ